ทุกคนช่วงนี้พี่เป็ดห่างหายจากการออกกำลังกายไปนานมากพุงก็ยื่นกล้ามก็โหดเป็นแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดวันนี้หนูจะมาดูแลพี่เป็ดด้วยการพาพี่เป็ดกินอาหารตามนักกล้าม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจัดมาแบบเน้นๆสะบึ้มบะลือหึ่มกันไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าหนูจะสามารถทำให้พี่เป็ดกลับมาเป็นไอหนุ่มกล้ามปูอีกครั้งได้หรือไม่และพี่เป็ดจะต้องซึ้งใจจนให้โบนัสอีกสิบเดือนเลยหรือเปล่าไปดูกันเลย พี่เป็ดพร้อมแล้ววันนี้หนูจะเป็นคนดูแลพี่เป็ดเอง พร้อมแล้วพี่ชายมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยราตรีนี้ยังอีกยาวไกลพี่ชายลุกขึ้นมาพี่เบสช่วยหนูหน่อย หนูพาไป พี่เป็ดไม่ใช่ตรงนั้นมาเร็วพี่เป็ดวันนี้หนูจะมาพาพี่เป็ดกินอาหารตามนักกล้าม
เย้
มาหนูอะไปดูมาจากใน YouTube กินอาหารตาม The Rock ที่ The Rock เนี่ยเขาก็แบบเล่นกล้ามเล่นหุ่นให้แบบมีซิกแพคใช่ป่ะช่วงนี้พี่เป็ดออกกำลังกายนี่มันเริ่ม advance ขึ้นไปแล้วจากการออกกำลังกายปกติแรกๆเราแบบเริ่มมีกล้ามนิดหน่อยอันนี้เราจะแบบเพาะกล้ามละหนูเลยจัดเมนูอาหารสำหรับนักกล้ามมาให้พี่เป็ดโดยเฉพาะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เป็ดไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้เองแล้วก็วันนี้นะถ้าพี่เป็ดจะกินอะไรหรือว่าเอาอะไรเข้าปากเนี่ยพี่เป็ดต้องรายงานหนูก่อน
อืม
เพราะว่าวันนี้เราจะแบบเคร่งเลยเป็นการกินอาหารที่แบบโอ้โหได้โปรตีนสารอาหารแบบครบ
สำหรับคนออกกำลังกายเพื่อกล้ามโดยเฉพาะ
ถูกต้องเพาะกล้ามมื้อแรกเลยค่ะวันนี้เราจะมากินตาม The Rock เลย
กูไม่กิน
เดี๋ยวสวยนะดูมีใบสะระแหน่ด้วย เป็นแบบพวกอาหารเช้าอันนี้ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตกับไข่ต้มสองฟอง
อันนี้เคยได้ยินเยอะเขาบอกว่ามันดีต่อสำหรับคนออกกำลังกายแต่ไม่เคยกินจริงๆเลย
อืม
กินเหมือนเนี่ยกินเหมือนพวกข้าวครับทุกคน
ข้าว อืม
กินโอเค
ทีนี้ชิมรสชาติ
กินไข่เลยได้ไหม
ไม่ได้ กินอันนี้ก่อน
ขอซีอิ๊วหน่อย
เฮ้ยมันไม่ได้กินกับซีอิ๊วหรือเปล่าไม่ได้พี่เป็ดการกินของพี่เป็ดวันนี้หนูเป็นคนดูแลหน้าที่พี่เป็ดมีแค่กินอย่างเดียวเคยกิน
เหมือนกินข้าวที่เละๆ
อือฮึ
ข้าวเสียมึงเคยกินข้าวเสียป่ะ
ไม่เหมือน
หน้ายังออกเลย
ไม่ใช่มันเหมือนไอ้นี่ข้าวต้มก้นหม้อ
อืม
ไข่ด้วย
สองฟอง
ใช่ไข่เนี่ยกินแล้วดีนะยิ่งไข่ขาวนักกล้ามเขากินกัน เป็นไงดีขึ้นเฮ้ยไม่ได้โซเดียมเยอะ อ่ะอ่ะอ่ะกันนิดนึง แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใส่นะคะทุกคน
อืม
ดีขึ้น
เหมือนข้าวเลยกินได้เลย
ข้าวกับไข่ต้ม
แต่ไม่อร่อย
<laughs> กินให้หมดแล้วก็เดี๋ยวหนูจัดคอร์สออกกำลังกายให้พี่เป็ดละเดี๋ยวพี่เป็ดขึ้นไปออกกำลังกายแบบนี่เพิ่งกี่โมงเองนี่ยังเช้าอยู่เลยนี่มื้อเช้านะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจูบไบเซ็ปเห็นว่าล่ะเลยต้องแบบมันทำคลิปนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ชอบการออกกำลังกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
บางคนแขนใหญ่
อ่ะ
แบบใส่เสื้อแล้วเนี่ย
รัดรัด
พี่ไม่ชอบอยากให้แค่แบบตัวมันดูสมส่วนอะ
อ๋อ แต่ตอนนั้นจูบไม่หยุดเลยนะ ไม่น่าไม่ชอบนะพอกินมื้อนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปออกกำลังกาย
ขอสไปซีโร่หน่อยครับ
เอาเอาน้ำเปล่าน้ำ
แต่นี่ตัวเองกินดีโอในเวลางานกูยังไม่พูดเลย
ไม่
เออ
กินให้หมดนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราก็จะให้พี่เป็ดขึ้นไปออกกำลังกายแล้วก็ลงมากินมื้อต่อไป <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันมื้อต่อไป ไปเร็วพี่เป็ด วิ่งวิ่งนู่นสุดนู่นเลยท้ายหมู่บ้าน เร็วพี่เป็ดเร็ว สู้เขาพี่ชาย
โอ้เหมือนชาติชาติเลย
อย่าลืมเบอร์แปดครับผม อย่าลืม
เร็วหนูเหนื่อยแล้วเนี่ย
กูก็เหนื่อย
โอ้
ปกติกูเพิ่งตื่น
นี่ไงโอ้แดดกำลังดีเลย เร็ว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 เขาเอ้ยอีกนิดนึง
เฮ้ย
ตบมือให้เลยค่ะ เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เข้าไปแล้ววะเนี่ย
มันต้องยืดเส้นก่อน เฮ้ยต้องยืดเส้นก่อนอย่านอน เฮ้ยเราลุกแล้วต้องนั่งพักอย่านอนอย่านอนพี่เล็กช่วยหน่อย
เราเราต้องยืดเราต้องยืดก่อนการยืดนะทุกคนเอาดึงไปฝั่งนู้นตึงย่างตึงย่างขอด้านซ้ายครับนับหนึ่งครับหนึ่งสองสามเมื่อกี้วิ่งกี่โล
เออ
เมื่อยอ่ะ
หลายรอบอยู่
อ่าห้าเจ็ดแปดเก้าวันนี้อร่อยไหม
เอ้ย
โอเคหนึ่งข้างครับ
ไม่ยืนแล้วได้ไหม
ไม่ได้ครับยืดข้างเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวตึงไม่เท่ากันครับอ่ะหันมาครับผมหันหน้าข้างนู้นครับผมสองสามสี่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ใช่
ตึงไหม
ยืนไม่ค่อยได้น้องติดอก
โอ้ โอ้กลับไปกินต่อเลยกลับไปกินต่อเลย
ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่เป็ดพักก่อนแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเตรียมมื้อต่อไปก่อน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยออกกำลังกายตอนแรกเสร็จเราก็จะมากินมื้อสายต่ออันนี้นะคะก็จะเป็นมื้อที่สองเพราะว่ามื้อเช้ากินแค่สองอย่างเองมีแค่ข้าวโอ๊ตกับไข่ต้ม
สองอย่างเอง
คือจริงๆแล้วเนี่ยจากที่หนูไปดูมานะของ The Rock เนี่ย
มึงรู้เดี๋ยวเราคือไง
ที่เล่นเรื่อง Fast กับเล่นเรื่องจูแมนจี้ อันนี้นะคะเลือกแบบอันที่เราเนี่ยพอจะหาได้ไม่ได้แบบยากมากแล้วสารอาหารครบมาเร็วพร้อมยัง
กูเพิ่งกินเมื่อชั่วโมงที่แล้วอะไรวะ
โอ้ โอ้ผ่านไปตั้งชั่วโมงครึ่งแล้ว
อันนี้จริงเฮ้ยเขากินจริงนี้จริงเหรอ
จริงๆใช่ตารางของเขาเลย
นี่คือตารางของเขาเลย เขาอ่ะเขากินมื้อแรก
ออกกำลังกาย
ไปออกกำลังกายวิ่งเบาๆอันนี้คือตามเขา
ถูกต้องมากินต่อ คนเล่นกล้ามเขาต้องกินแบบนี้แหละเนี่ยถ้าพี่เป็ดแบบอยากใส่เต้าไปให้ถึงตรงนั้นอ่ะพี่เป็ดก็ต้องกินแบบนี้ตอนนี้พี่เป็ดยังเป็นเบบีอยู่ ยังเป็นแบบพี่เป็ดก็ต้องตามเขา
จะลองกินแล้วกันแต่ไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่าตอนเช้าเรากินเยอะนี่มื้อนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นแบบเสริมสร้างโปรตีน
ไข่ขาวล้วน
จะไม่มีไข่แดงละ
อ๋ออ้วนไข่แดงนะครับ
คอเลสเตอรอลเยอะ ใช่กับอันนี้มันฝรั่งจริงๆแล้วเนี่ยมันฝรั่งเนี่ยจะเป็นอบหรือนึ่งก็ได้พยายามอย่าใส่เนยใส่น้ำมันลงไปอ่าอันนี้ก็สามร้อยกรัมสุดไหมพี่เป็ดแม็กกี้ทำไมอีก
อ่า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  แม็กกี้หน่อยครับ ก็กูจะกิน
พี่ชายนี่กินไม่ยากหรอกมันไม่ฝืดคอนี่ไข่ขาว
สิบฟองไอ้สัตว์
มันไม่มีไข่แดงแล้วอันเนี้ยอืมแต่อย่ากินเค็มเยอะนะคะทุกคนไม่ดีเป็นอันตราย
ปกติพี่ไม่ค่อยได้วิ่งปกติอ่ะเออขี้เกียจขี้เกียจปกติจะแบบพวกแบบ
อ่าเพราะว่าอะไร
squat cardio ตาม YouTube อ่ะดูอ่ะดูเบเบ้อ่ะ
อ่า
ตัวดูเบเบ้ถ้ากันจะ cardio อ่ะ
พี่เบเบ้นี่คือหินเลยนะ
ใช่สุดยอดมากก็คลิปครึ่งชั่วโมงอ่ะห้าทีกูปิดแล้ว
ไม่ใช่ว่าพี่เป็ดดูเขาแล้วนั่งจกป๊อปคอร์นนะ
นางนางทำคือมันโหดมาก
ลื่นโล่งคอกลืนได้เลยจริงๆไม่ต้องเคี้ยวเนี่ย เห็นไหมวันนี้หนูดูแลพี่เป็ดเอง ไม่มีโค้ก
เดี๋ยวเราเขาก็กินโค้กเพื่อนกูเดี๋ยวเราก็
เฮ้ยก็ดูไม่แย่นะ
อร่อยชอบกินมันเหมือนเฟรนช์ฟรายแหละไม่มีเกลือวะขอเกลือดิ
แล้ว เกลือไม่ได้โอ้โหนี่ก็น้ำปลานี่มาใส่เกลืออีกพอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวกินเสร็จอะขั้นตอนต่อไปก็คือไปออกกำลังกายต่อ เนี่ยเล่นพวกส่วนแบบกล้ามอก
อ๋อคือเล่นเวทแล้ว
เล่นเวทละเล่นเองเลยเพราะว่าพี่เป็ดเล่นได้แล้วนี่ใช่ไหมรู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันให้พี่เป็ดไปออกกำลังกาย พี่เป็ดเฮ้ยมันไม่ใช่ห้องนอน มาเร็ว
ไม่เคยได้ยินเหรอทุกที่คือที่นอน
มาเร็วเอาหน่อยพี่ชายดูด้วยนะว่าออกจริงหรือเปล่าอย่าโกงนะ
ได้ได้
โอเคโอเคอู้ โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกครับวันนี้จะออกกำลังกายกันซึ่งพอดีว่าวันเนี้ยตารางผมเนี่ยมันโดนกับอกพอดีก็เดี๋ยวจะมายกเล่นอกกันผมมายกได้มาสิบห้าแต่วันเนี้ยเรายกยี่สิบแต่ก่อนยี่สิบอะต้องมีคนช่วยแต่ตอนนี้ผมเริ่มแบบยี่สิบโดยไม่มีคนช่วยเริ่มพอได้แล้ว เออ เออ เออ
เขาต้องมีเสียงด้วยเหรอพี่
มันหนัก
อ๋อ
โอ้ โอ้ เป็นไงพี่เป็ด ไม่เขารู้สึกเหมือนแบบใช่เวลาที่ผมออกประจำมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแรงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเล่นในเนี้ยสามเซต โอเค อ่า เอา อ่าอ่า แรงไปอ่ะ โอเค โอเคครับผมทุกคนนะก็มันอยู่กับท่าสุดท้ายแล้วคือเดี๋ยวนี้ปกติผมเล่นแค่นี้แหละแต่ก่อนอะผมจะเล่นแบบอกหลังแขนหลังหน้าแขนแล้วก็มันแยกครับแต่เดี๋ยวนี้ผมออกวันละส่วนวันหนึ่งอกวันพรุ่งนี้หลังวันต่อไปขาวันต่อไปไหล่วันต่อไปแขนผมผมออกแค่นี้พอครับผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายงานเสร็จดึกอะผมมีเวลาน้อยเจอข้างล่าง
ว้าว
ที่เห็นข้าวก็จะอ้วกตอนนี้
หนูไม่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเข่งกว่านี้นะอันเนี้ยเราหยวนหยวนให้ก็คือแบบบ่ายสอง
อันเนี้ยมื้อแรกอันเนี้ยมื้อที่สามมื้อแรกเราอ่ะสิบโมง
สิบโมง
มื้อสองเนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่ะ
อ่าแล้วก็ออกกำลังกายได้ประมาณจะเกือบบ่ายสองแล้วกันแบบสองชั่วโมงอ่ะทุกคน
สองสามชั่วโมง
และคือไอ้มื้อหนึ่งสองอ่ะผมกินหมดนะฝืนจนหมดนะแต่ถามว่าอิ่มไหมจุกจุกจุกแต่คือจริงๆเดี๋ยวลองกินมากกว่านี้เหรอ
กินมากกว่านี้ออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเขาก็มากินต่อแต่เขาอาจจะโอเคมีการพัก
งั้นกูออกกำลังกายต่อดีกว่า
ไม่ไม่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนของ The Rock นะ
อ่า
พอกินอันนี้เสร็จขึ้นไปออกกำลังกายแล้วกลับมากินอันนี้อีกรอบเหมือนเดิม
กูต้องขึ้นไปออกอีกเหรอ
แต่อันนี้ไม่ละอันนี้เราหยวนหยวนมื้อนี้นะคะก็คือเขาจะเพิ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์มีอกไก่เป็นสเต็กคนเราเนี่ยไม่ควรหาโปรตีนจากแหล่งเดียวเราควรแบบกินโปรตีนจากหลายๆแหล่ง
แล้วเนี่ย กูก็มีโปรตีนนะตอนเนี้ยนะ
ใจเย็นก่อนหนูก็เลยสั่งทั้งอกไก่ทั้งสเต็กมาให้พี่เป็ดแล้วก็ข้าวสองถ้วย
โอ้โห
แต่เป็น แต่เขาบอกว่าเป็นข้าวขาวนะ
มึง มึงให้กูกินขนาดนั้นมึงให้กูกินข้าวสองถ้วยกินไม่หมด
กินไม่หมด
ผมผมบอกเลยผมไม่สามารถกินมื้อนี้ให้หมดได้จะกินเท่าที่ไหวแค่อยากให้รู้ไว้ว่า The Rock เขากินอย่างนี้เขากินบรอกโคลีเหรอ
ใช่เขากินบรอกโคลีเอาเลยพี่ชาย อืมแน่นๆไม่แห้งหรอกฉ่ำ โอ้ยไม่ได้ ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอะอุ้ยน่ากินเลยพี่เป็ด
แดกเลย
อืมอ่ะอ่ะอันนี้ให้ก็ได้ กินบรอกโคลีเลยนี่หนูเตรียมมาเพื่อพี่เป็ดเลยนะ
ไม่อยากกินข้าวเลย
เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหม
มึงเคยไปกินชาบูป่ะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นหิวมาก
อืม
หิวแบบเอาเนื้อมาสิบหมูสิบเหมือนกินหมูถาดแบบทานรอบสุดท้ายแล้วแล้วก็แบบกินไม่ลงอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยกูทำเหมือนมึงได้ป่ะไปกินชาบูอ่ะแล้วพอเหลือแล้วก็ไปแอบตามทิชชู่อ่ะ
อ่า หนูไม่เคยทำ
เฮ้ยพี่เป็ดเอาลงเตาเลยยัดลงเตาเลย
พี่เป็ดอะอยู่ๆก็ลุกไปเลยไม่กินแล้วก็หนีให้หนูย่าง ใกล้อ้วก ก็เดี๋ยวให้พี่เป็ดเนี่ยกินเท่าที่พี่เป็ดไหวแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่เป็ดเนี่ยจะกินได้สักแค่ไหนไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่เป็ดไม่ไหวละเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เป็ดเนี่ยกินได้เยอะแค่ไหนได้ครึ่งถ้วย
มีสองถ้วยแต่ถ้วยนี้ยังไม่ได้กินเลยยังไม่เริ่มเลย
แล้วก็กินไก่ได้ชิ้นหนึ่งมันกินไม่ลงแล้วเอ้ยแต่ว่าพี่เป็ดก็กินผักเยอะอยู่ก็อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเท่าเดิม
จริงๆไม่อยากกินหรอกผักอะใจอะมันเคี้ยวแต่กามแม่งแบบ
เอ้ยแต่ว่าถือว่าได้อยู่สัก
อีกมื้อนึงกี่โมง
สักสี่โมงแล้วกัน เอ้ยอันนี้ดีอันนี้อร่อย
เอาเลยจัดการเลย
เดี๋ยวเจอกันนะ
เอาเลิกงานเลยวันนี้เลิกงานเลย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไม่จบยังมีอีกมื้อนึงโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวให้พี่เป็ดพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนสี่โมงเอ้ย นี่ค่ะทุกคนมื้อต่อมาทำทาดาดำทำทำทำไปเลยไปไฟเลย มื้อนี้หนูจะอธิบายให้ฟัง
มึงเพิ่งขี้มาเองให้กู
อันนี้เป็นแบบว่า cheat meal ค่ะคือ <laughs> ปกติเนี่ย
พูดเลยครับ
คือปกติเนี่ย The Rock เนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่
ครับ อ่า
แสบตาค่ะพี่
โอเคโอเคครับทุกคน
ของหวานเท่าไหร่ อันนี้เป็นแพนเค้กปกติอะ The Rock เขาจะไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่เป็นวันแบบ cheat day อะไรเงี้ยเขาก็จะกินเป็นแพนเค้กห้าแผ่นโอเคงั้นหนูจัดมาให้พี่เป็ดแต่ว่าไม่ถึงสิบห้าแผ่นอันนี้สิบแผ่น
สองแผ่นก็พอไอ้สัส
ไม่ได้ไม่งั้นไม่เหมือน The Rock แล้วก็มีน้ำผึ้งให้ด้วย
ขอกินหน่อยไหมราดกัน
อ่ะ ได้ อร่อยไหม
ราดดีกว่า
มันจืด
ใส่หมดเลยเหรอ
แล้วแต่พี่เป็ดเลยอันเนี้ยแต่เนี่ยหนูให้มาปริมาณแค่นี้พอสองกล่องวิน่ากินนะเนี่ย
เอาเลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้หนูต้องให้พี่เป็ดกินวันนี้หนูดูแลพี่เป็ดทั้งวัน สิบแผ่นลดให้แล้วนะจากสิบห้าแผ่น
อืมอร่อย
อืมข้าวมันไก่ โอ้ โอ้ข้าวมันไก่
อืม
โอ้
ผมข้าวมันไก่แบบ
ไม่ได้ต้องกินอันนี้เดี๋ยวมื้อเย็นหนูมีให้
แต่กินข้าวมันไก่อะ
ข้าวมันไก่ไม่ได้ค่ะ อย่ายั่วซี อี โอ ไม่ได้
กูอยากกินปลาอ่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วหกโมงครึ่งเห็นไหมผ่านเวลามานานแล้วพี่เป็ดกินได้ตอนเนี้ย
แต่จริงๆอะที่เราวางไว้อะคือแดนบอกว่าจะให้กินสี่โมง
ใช่
แต่ว่าเราติดงานก็เลยได้กินประมาณหกโมงกว่าครับแต่เราก็ต้องกินต่อต้องกินให้ครบทั้งหมด
เพราะยังไม่จบวันยังเหลืออีกมื้อนึงแต่นี่มันเริ่มดีขึ้นแล้วไงเพราะว่าเราพักนาน
อืมฮะมันกินยั่วกู
เฮ้ยไม่ใช่
บอกว่าอย่ากินยั่ว
เมื่อกี้มองหน้ากูเนี่ย
แลกกันไหม
เพิ่มเงินเพิ่ม้เงินให้ด้วยสัตว์ไอ้นั่นดีน้ำปลาพี่นะ
ไม่ได อ่ะได้ได้ เอ้ยพี่เป็ด อ้าปากกินอะไร เคี้ยวออกมาแล้วกินไก่เต็มเลยมันกินน้ำเปล่าสู้ๆค่ะกินเยอะๆ
เฮ้ยแต่มันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ
มากินอร่อยน้องมากินดิ
ลดราคาด้วยนะตอนเนี้ย
บีมโดยโทษเคยจ้างเรานี่ต้องกินเพื่อลูกค้า
ไม่
ลูกค้าเคยจ้างเรา
ไม่ได้เดี๋ยวหนูกินให้ โอ้ยโทษเข้าได้ค่ะบอกเลยห้าแผ่นพี่เป็ดทำได้เชื่อหนู
เออ
เดี๋ยวหนูป้อน
เออ
พี่เป็ดพี่เป็ดกินอะไร
อืมอืม
โอ้โหยังกรอบเลย มาพี่ชาย
ไม่เอาจริงป่ะโคตรอร่อย มันกินแล้วแบบมันขึ้นสวรรค์อ่ะมันก็อร่อย
ก็ไม่ได้สปอนทุกคนไม่อร่อยจริง
พี่ชายสู้เขา
มึงถามอร่อยไหมมึงดูหน้าพี่มึงเคี้ยวเลยทีนึง
อีกครึ่งแผ่น
เสียงอะไร
เอามือเอามือมาอืม นั่นคือนี่
พอหลังจากเนี้ยจะพักแล้วหรืออยากออก พี่พีทอีแหละจะต้องยอม
เนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ไม่เป็น
อึ๊บเดียวเว้ยจับตาดูดีนะครับทุกคนนับตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปจะเป็นวินาทีอันยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์โลกสาม สอง หนึ่ง ไป
อืม
เออ
ทุกคนตบมือให้เป็นนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะให้พี่เป็ดนั่งพักเดี๋ยวอีกสักสองทุ่มแล้วกัน
ออกกำลังกาย
กิน
แดกอีก มึงมาสักสี่ทุ่มว่ะ
อันนี้มันคือคลิปกินตามนักกล้ามเน้นกินเดี๋ยวเรามาเจอกันว่ามื้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรพี่อาร์ตมาเร็ว
จริงๆผมไม่อยากเมื่อผมกินได้แปดแผ่นแต่ผมไม่อยากอ่อนให้
โม้ มื้อสุดท้ายมาถึงแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวยังเหลือน้ำเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้
ช่วยกูด้วยใครคิดคอนเทนต์นี้วะ
ดาราฮอลลีวูดของหนูหนูมีน้ำส้มให้ด้วยมาค่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะว่ามื้อสุดท้ายมีอะไรบ้างสเต็กปลาแซลมอนแถมแบบครีมมาให้ไม่แห้งเกินต่อมาสลัดผักโขมแล้วก็สุดท้ายมันฝรั่งเหมือนเดิมค่ะเป็นไง นี่น่ากินนะอืม
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
มาแล้วฮึบเดียว
อันนี้ยังดีหน่อยปลามันเคี้ยวง่าย
มื้อนี้กินง่ายมีน้ำสลัดมาช่วยโอ้ย
เออนั่นจะแบบเอาตาช่างนี่ตาช่างตอนเช้ากูจำได้กูช่าง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ประมาณตอนเนี้ยอันนี้ยังกินได้เสร็จนะ อันนี้ห้าจุดห้าโลนึงเออนี่ผมบอกก่อนนะครับทุกคนว่าสิ่งที่แอนทำอ่ะคนทั่วไปคิดว่าแบบแม่งทำสนุกแบบไม่ได้คิดอะไรแต่นี่ผมบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณจะแบบอยากมีกล้ามคือการมีกล้ามไม่มีหลายแบบคนอ้วนแล้วอยากมีกล้ามก็อีกแบบหนึ่ง
อืม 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 ก็คือต้องลด
อันนั้นจะลดกินพวกแบบที่ไม่ใช่แป้งคือมันมีกระบวนการของมันครับอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่ค่อยกินคาร์โบไฮเดรตอ่ะแต่ว่าอันนั้นจะเน้นลดคนผมอ่ะเป็นผอมแล้วเพิ่มเราก็จะเน้นกินมันก็ต้องเป็นแบบนี้เท่าที่พี่ไปศึกษามามันก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าคนออกกำลังกายมันจะมีกล้ามเนื้อแล้วกล้ามมันจะแบบต้องใช้พลังงานมากกว่าคนปกติ
อ่ะฮะอืม เน้นลด อ๋อ อืม ก็คือถ้าคนออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยกินแบบนี้
เดี๋ยวเรากายเป็นเรื่องปกติ
เห็นไหมเห็นไหมแต่ว่ากินแล้วดีเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวพี่เวก็ขึ้นไปออกกำลังกายอีกปะเอาไม่หรอก
คือ เราให้แบบคุณมึงรู้ว่าทำไมคนออกกำลังกายไม่ใส่เสื้อกล้ามตอนแรกกูสงสัยเราไปแรกๆอ่ะเราก็จะมองแบบคนใส่เสื้อกล้ามแล้วแบบแอค
แอคธรรมดา
เออแล้วก็แบบอย่างเงี้ยไอ้จากประสบการณ์ผมนะอันนี้บอกก่อนขนาดผมแบบยังไม่ได้แขนใหญ่ยังแบบไม่ได้เวอร์อ่ะมันอึดอัด
อืม มันแน่น
ไม่ใส่เสื้อ oversize อ่ะมันแน่นมันมันใส่ยากเว้ยแล้วมันถอดยากอึดอัดอ่ะเขาเลยใส่เสื้อกล้าม
อืม แต่บางคนเขาก็ชอบนะชอบให้แบบมีกล้ามเยอะๆ
ใช่เฟี้ยวแล้วแต่คนชอบเออเราแบบอยากกล้ามใหญ่แบบเขาอ่ะถ้าใครแบบดู
อืม
The Rock ดูทออะไรเงี้ยก็แบบนี้แหละ
เอ้ยกินตามทอหนูไปเจอมาทุกคนคะ
จับตัวกู
ขอสักห้าหมื่นไลค์แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ อี พี สอง ดีป่ะ
มีเยอะอีกไอสัตว์อินเทอร์เน็ตสมัยนี้
โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากแบบเป็นนักกล้ามอาจจะแบบปรับลด
อืม อันเนี้ยไม่เริ่มต้น
อ่ะอันนี้ไม่เริ่มต้น
อันเนี้ยคือแบบพระเจ้าแล้วสูงสุด
เลเวลสูงสุด
ส่วนเรื่องเวลาการกินเนี่ยจริงๆอ่ะแล้วแต่ว่าเราสะดวกเวลาไหนไอ้คือคือเนี่ยมันเป็นเมนู
อ่า
The Rock The Rock ก็อาจจะมีเวลาว่างตอนเช้าเขาเลยออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นเขาไม่ว่างอ่ะแต่ถ้าคุณเลือกไปก็อาจจะแบบมาออกกำลังกายตอนเย็นมันมันก็ไม่ผิดมันแล้วแต่นะครับส่วนเรื่องการกินเนี่ยตารางการกินก็เหมือนกันเราอาจจะแบบก็กูว่างตอนเนี้ยเราว่าไอทีนึงก็อาจจะแบบสามโมงก็ไปกินสามโมงก็ได้กินไม่จำเป็นต้องแบบตามเป๊ะๆนะครับเพราะสุดท้ายไงต้องมันทำไม่ได้หมดทุกคนอยู่แล้ว
ต้อง อ่า ใช่ ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคน
เออเพราะแต่ละคนทำไม่เหมือนกันแต่ดูเป็นแนวทางว่าปรับใช้กับแบบชีวิตของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะครับผมทุกคนหรือถ้าทุกคนอยากเห็นน้องแนนใช้ชีวิตหนึ่งวันตามพี่เบเบ้เออ
หนูไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ
คอมเมนต์มา
อันไหนเยอะกว่ากัน
อยากเห็นแนนออกกำลังกายตามเบเบ้ครับ
หรืออยาก พี่เบเบ้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนไหนก็ทำไม่ได้ <laughs> ขอยอมแพ้โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากจะเอาเมนูของ The Rock ไปใช้แบบปรับลดพอดีกับตัวเองก็ได้ก็ต้องแบบลองดูว่าแบบ
นี่มีเยอะแยะไปหาเน็ต
อ้าวมีเยอะแยะใช่ลองไปหาในเน็ตดูได้
สุดท้ายนี้เมลมาเจอสแกนสุดแพลาครับว่าลาก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ